สัตว์แมลงกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม ใช้การล่องหน พรางตัวหลอกล่อ เสียงมันกังวานไปทุกแห่ง ทั้งพญาอินทรีทั้งคลื่นสมุทรซัดกระหน่ำ ทั้งสายฟ้าที่เกรี้ยวกราดทั้งจิ้งหรีดในพงไพร ความงดงามแห่งธรรมชาติ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเปราะบางระหว่างสรรพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ทุกสิ่งมารวมเป็น World of the Wild ป่าอเมซอน ขนาดรวม 5.5 ล้านตารางกิโลเมตรและครอบคลุมพื้นที่ 9 ประเทศ นี่คือป่าฝนที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่ง สรรพชีวิตที่นี่ส่วนมากยังไม่เป็นที่รู้จักในวิทยาศาสตร์ รายการนี้จะเปิดเผยเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นในอเมซอน ทั้งอนาคอนดาตัวยักษ์ ทั้งตัวสล็อตผู้เฉื่อยชา ทั้งเคแมนผู้เยือกเย็น ทั้งแมงมุมทารันทูล่าและโลมาแม่น้ำอเมซอนอันลึกลับ ป่าฝนอเมซอนอนาคอนดา ในดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนานไม่มีอะไรสะกดจินตนาการมนุษย์ได้เท่ากับอนาคอนดาอีกแล้ว มันครอบครองดินแดนที่ชื้นแฉะจากบึงหนองและสายน้ำซึ่งก่อตัวเป็นป่าชายเลนอเมซอนอนาคอนดาทั้งหมดมี5สายพันธุ์ และหนึ่งในนั้นถูกจัดเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้ขณะที่พระหึมาของอนาคอนดาเขียว จะทำให้มันครอบครองพื้นที่ป่า แต่สิ่งที่เด่นชัดคืองูอนาคอนดาทุกตัวปรับตัวให้เข้ากับสายน้ำในเขตป่าฝนได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อการเคลื่อนที่บนพื้นดินทำได้ยาก งูอนาคอนดาเลือกใช้งานน้ำที่ขุ่นมัวเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนที่ และไร้อุปสรรคในการเปิดฉากล่าเหยื่อ การที่มันอยู่ใต้น้ำได้กว่า10 นาที มันคือผู้ชำนาญการล่า ปลาเต่าและเคแมนซึ่งอาศัยในน่านน้ำอเมซอนอันอุดมสมบูรณ์ แต่มันมีมากกว่านั้น ระบบนิเวศของผืนป่า อาศัยทางน้ำสายยาว ที่นี่เองมันทำให้อนาคอนดาครอบครองอาณาเขต ด้วยสายตาและจมูกที่ได้ระดับทำให้มันซ่อนตัวได้เกือบจะมิดชิดอยู่ใต้ผืนน้ำเฝ้ารอให้เหยื่อบนบกก้าวลงมาอนาคอนดาจะกินทุกอย่างที่มันกลืนได้สำหรับงูขนาดยักษ์แล้วมีสัตว์เพียงน้อยชนิดที่จะปลอดภัย เช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานอนาคอนดาเป็นสัตว์เลือดเย็น มันกักความร้อนจากสิ่งรอบตัว ป่าฝนอเมซอนมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสวรรค์ของงูยักษ์ ใต้ดงป่าที่มืดทึบของอเมซอน ช่วงกลางวันไม่ยาวนัก เจ้าอนาคอนดาปรับตัวให้ล่าได้โดยไม่ต้องพึ่งแสง อวัยวะสัมผัสพิเศษที่ริมฝีปากมันคอยตรวจจับความร้อน ลิ้นที่สะบัดไปมาคือการรับสารเคมีจากอากาศ และผิวหนังของมันจะคอยฟังเสียงและแรงสั่นสะเทือนทั้งบนบกและในน้ำ การงับตัวเหยื่อด้วยเขี้ยวอันคมกริบนับร้อยซี่ ไม่ใช่วิธีการล่าของอนาคอนดา มันจะใช้อย่างอื่นอนาคอนดาจะใช้ลำตัวที่ยาวและหนัก รัดรอบตัวเหยื่อของมัน ให้ค่อยๆขาดอากาศจนตาย มันจะกินเหยื่อทั้งตัว ด้วยกรามที่ยืดหยุ่นอนาคอนดาสามารถขยายปากให้กว้างกว่าศีรษะได้ และสัตว์ทุกชนิดในอเมซอนนั้นงูอนาคอนดาสามารถกลืนมันลงท้องได้ทุกตัว สำหรับยอดนักล่าแห่งอเมซอนพวกนี้ภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงของอนาคอนดาก็คือมนุษย์นั่นเอง เรื่องราวของมันเป็นที่กล่าวขานรวมถึงผิวหนังของมันอีกด้วย ด้วยพฤติกรรมตามธรรมชาติที่ชอบเก็บตัวของพวกมัน ทำให้มันปลอดภัย ทำให้ตำนานนักล่ายังคงดำรงอยู่ สล็อต ตั้งแต่ผืนน้ำสู่ต้นไม้ ป่าฝนอเมซอนนั้นคือระบบนิเวศที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและสัตว์ที่ต่ำต้อยตัวหนึ่งถูกธรรมชาติสร้างให้มีหน้าตาแบบนี้ สล็อตคือสัตว์ที่ใช้เวลาอยู่บนต้นไม้มากที่สุดในอเมริกาใต้ และมันแทบไม่เคยตื่นเลย จากการที่มันกลมกลืนไปกับกิ่งไม้ สล็อตสร้างความสวยงามและโดดเด่นให้ป่าที่ปกคลุมด้วยต้นเซโครเปีย หรือเรียกว่าต้นสล็อต สล็อตกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่า ถึงขั้นที่ขนของมันเสมือนพงไพรในอาณาจักรแห่งหนึ่ง หากมองเป็นป่าสักแห่งร่างกายที่ปกคลุมด้วยขนหนาของมันนั่นก็คือการซ่อนสัตว์ป่าและพืชต่างๆ เมื่อป่าอเมซอนมีปริมาณฝนที่มากและความชื้นที่สูง ขนของสล็อตกลายเป็นบ้านเล็กๆของพวกหนอนด้วงแมลงสาบและรวมถึงแผ่นตะไคร่น้ำบางชนิด พวกมันจะอยู่แค่ที่นี่เท่านั้น จุลินทรีย์เล็กๆที่เกาะบนตัวสล็อตได้ปรับตัวไปพร้อมกันและย้ายไปที่ตัวลูกขณะที่มันเกาะอกแม่ นอกจากตะไคร่น้ำจะช่วยในการพรางตัวแล้วเจ้าจุลินทรีย์นี้เองยังเป็นอาหารให้สล็อตในยามจำเป็น เมื่อมันกินพืชแหล่งอาหารหลักของสล็อตก็คือใบไม้ ถึงจะเหนียวจนย่อยยากสักหน่อยนึงแต่มันก็ให้พลังงาน จากการที่มันอาศัยแหล่งอาหารในตัวอย่างตะไคร่น้ำทำให้สล็อตได้สารอาหารที่จำเป็นอย่างพอเพียง ถึงแม้มันจะอิ่มหนำสำราญ สล็อตก็ยังมีเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อน้อยกว่าสัตว์ตัวอื่นๆถึง 20% และเมื่อมันไม่มีความว่องไวในการเคลื่อนที่สล็อตคือเหยื่อโอชะของนักล่าอเมซอน นักล่าอย่างเสือจากัว มันคือนักปีนผู้ช่ำชอง สล็อตแทบไม่มีอะไรไปสู้กับศัตรูของมันได้เลย แต่กระนั้นมันไม่จำเป็นต้องสู้ ด้วยการที่มันนอนแทบทั้งวัน สล็อตจะเคลื่อนที่เมื่อจำเป็น มันถึงได้ชื่อว่าสล็อต มันมักอาศัยต้นไม้ต้นเดิมตลอดปี การเคลื่อนที่ของมันทั้งเงียบนุ่มนวลและช้า และนั่นทำให้ใบไม้แทบไม่ไหวติ่งและไม่เตะตาเหล่านักล่า วิธีนี้ประโยชน์อยู่ที่ความเชื่องช้า การเคลื่อนที่อันแยบยลของมันทำให้เหล่านักล่าลืมแทบสนิทใจว่ามันมีตัวตน การเป็นสัตว์ขี้เกียจนั้น ทำให้มันเป็นปรมาจารย์แห่งอเมซอน แต่ความยั่งยืนในป่าฝนนี้ก็มีราคา นั่นคือสล็อตไม่สามารถอยู่ที่อื่นนอกพื้นที่เฉพาะของมันได้ เมื่อความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยของอเมซอนมีอยู่จริง การอนุรักษ์อเมซอนคือการอนุรักษ์สล็อตด้วย จระเข้เคแมน การขยายตัวของผืนป่าทั้งป่าฝนและแม่น้ำทั้งป่าชายเลนและหนองบึงก่อให้เกิดความหลากหลายของชีวิต และก่อให้เกิดเจ้าเคแมน หนึ่งในจระเข้สายพันธุ์โบราณ จระเข้เคแมนคือยอดนักล่าผู้ช่ำชองอีกตัวในน่านน้ำอเมซอน มันมี6สายพันธุ์ตั้งแต่เคแมนตัวเล็กจิ๋วจนถึงแบล็กเคแมนตัวโตยาว5 เมตร ทุกตัวอยู่ในอเมซอน นอกจากจะกินอาณาเขตอย่างกว้างขวางป่าอเมซอนแห่งนี้มีอายุกว่า55 ล้านปี เมื่อเข้ากันได้ดีกับสภาพแวดล้อมดึกดำบรรพ์สายเลือดของเคแมนอยู่มานานตั้งแต่ยุคเก่าแก่ และมันถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ที่ปรับตัวได้ดีที่สุดในโลก มันว่ายผ่านสายน้ำโดยการกุมจังหวะหางและเท้าพังผืดที่ทรงพลัง เคแมนคือนักว่ายน้ำผู้เชี่ยวชาญซึ่งครอบครองสายน้ำและทะเลสาบในอเมซอน จุดแข็งในการล่าก็คือการมอง ดวงตาของมันมีตาดำแนวดิ่งทำให้มองเห็นภาพกลางคืนได้ชัดเจน และเปลือกตาที่อยู่ด้านบน จะคอยปกป้องและยกระดับระยะมองเห็น ขณะที่มันคลืบคลานเข้าหาเหยื่อภายใต้ผืนน้ำอเมซอน การกระชากเหยื่อด้วยขากรรไกรที่ทรงพลัง มันคือนักล่าที่ต้องคว้าโอกาส โดยการสรรหาประโยชน์จากแหล่งอาหารที่มีมากที่สุด มันสามารถกินได้ทั้งปลา พวกกบ แมลงและหอยทากรวมถึงสัตว์อื่นๆที่ตัวโตกว่านี้ สำหรับเคแมนป่าอเมซอนคือภัตตาคารชั้นเลิศ แต่ป่าอเมซอนก็เคยพบความขาดแคลน ระหว่างช่วงหน้าแล้งของปี น้ำจะลดระดับและระบบนิเวศที่เคยเชื่อมระหว่างสายน้ำและจุดน้ำขัง ถูกตัดขาด ทำให้แหล่งอาหารเคแมนลดลง แต่เคแมนปรับตัวให้ทนกับหน้าแล้ง มันทนอดอาหารได้นานหลายเดือน เพื่อการรักษาเรี่ยวแรงมาลดปริมาณการออกล่าลง เมื่อมันเป็นสัตว์เลือดเย็นทำให้ไม่ต้องเสียแรงไปสร้างความร้อนแต่มันซึมซับความร้อนได้จากรอบตัว เมื่อถึงเวลาเข้าตาจนเคแมนสามารถกินพวกเดียวกันได้ อากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยกลายเป็นภัยคุกคาม เพศของจระเข้จะถูกกำหนดด้วยอุณหภูมิขณะที่ฟักตัวอยู่ในไข่ เมื่ออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 30 องศาเซลเซียส ลูกมันมักจะเป็นตัวเมีย หากเพิ่มเข้าไปอีก 4 องศาลูกมันจะเป็นตัวผู้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเกิดภาวะโลกร้อนนักวิทยาศาสตร์กังวลว่าประชากรจระเข้เคแมนตัวผู้จะมากเกินไป สัตว์ดึกดำบรรพ์พวกนี้จะปรับตัวได้ทันโลกที่หมุนเร็วเกินไปได้หรือไม่ เมื่อก่อนเคแมนเคยรุ่งเรือง ก่อนจะถูกล่าเอาหนังจนเกือบสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ซึ่งสร้างความไม่สมดุลให้ระบบนิเวศอเมซอน การบัญญัติกฎหมายห้ามล่าและคุ้มครองแหล่งที่อยู่ ทำให้การอนุรักษ์ประชากรจระเข้เคแมนในอเมซอนบรรลุผล และการที่มันกลับมาอยู่บนจุดสูงสุดทำให้มันมีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลในระบบนิเวศที่เปราะบางของลุ่มน้ำอเมซอน ทารันทูล่า ในมุมมืดของดินแดนอเมซอน มีโลกอีกแห่งหนึ่ง เมื่อแสงแดดถูกบดบังจากกิ่งไม้ป่าฝนที่หนาแน่นด้านบน พื้นที่ร่มและชื้นแห่งนี้ เต็มไปด้วยซากพืชที่ย่อยสลายและมูลสัตว์ ก่อนกลายเป็นสารอาหารให้ระบบนิเวศของป่า พื้นที่ของเขตป่าฝนยังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนานาชนิด กว่า 90% ของสัตว์ทั้งหมดที่อาศัยในป่าฝนอเมซอน เป็นพวกสัตว์ขาปล้อง สัตว์จำพวกไม่มีกระดูกสันหลังและมีกระดอง สัตว์ขาปล้องรวมถึงแมลงตะขาบ แมลงป่อง และแมงมุม จากจำนวนสายพันธุ์แมงมุมในอเมซอนทั้งสิ้น 3,600 สายพันธุ์ มีสายพันธุ์หนึ่งที่จัดว่าเป็นแมงมุมที่น่าเกรงขาม ทารันทูล่า มันอยู่ร่วมโลกมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ มีแมงมุมทารันทูล่ากว่า 800 ชนิดกระจายอยู่ทุกแห่งทั่วโลก ทารันทูล่าคือแมงมุมที่ใหญ่ที่สุด และตัวที่ใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ในลุ่มน้ำอเมซอน ทารันทูล่าที่นี่มีขนาดเกือบพอๆกับจานข้าวทีเดียว มันอยู่ตามรูใต้ดินหรือโพรงไม้ต่างๆและแปลกจากแมงมุมทั่วไปทารันทูล่าไม่ใช้ใยในการจับเหยื่อ มันกลับชอบการซุ่มโจมตี มันจะรอเหยื่ออย่างใจเย็นอยู่ที่โพรง ทารันทูล่ามีลำตัวปกคลุมด้วยขนที่ช่วยค้นหาเหยื่อเรียกว่าซีเต้ อวัยวะตรวจจับพวกนี้มีไว้ตรวจจับแรงสะเทือน เปรียบเทียบรูปแบบเคมีจากกลิ่นที่ได้รับ เป็นไปได้ว่าตรวจจับเสียงได้ด้วย เดือยที่อยู่ตามขนช่วยให้ทารันทูล่าทราบตำแหน่งและขนาดของเหยื่อที่ย่างกรายเข้ามา ก่อนที่จะรู้ตัว อาหารทั่วไปของทารันทูล่าส่วนใหญ่คือพวกแมลงกบกิ้งก่าตัวเล็กหรือแม้กระทั่งหนู ขนาดตัวที่ใหญ่โตของทารันทูล่าในอเมซอนหมายถึงพวกมันอาจจะล้มเหยื่อตัวโตๆได้ เมื่อเหยื่อเข้ามาในระยะทำการทารันทูล่าจะเริ่มโจมตี โดยการใช้ขาจับและยึดเหยื่อเอาไว้ ก่อนจะฉีดให้เป็นอัมพาตด้วยพิษ เมื่อเหยื่อสิ้นใจทารันทูล่าจะจัดการฉีดสารเอนไซม์ย่อยสลายเข้าไป ย่อยเนื้อให้เป็นน้ำและดูดกินผ่านปากที่คล้ายหลอดดูด แม้ทารันทูล่าจะดูน่าเกรงขาม มันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่กลายเป็นว่า มนุษย์กลับคุกคามทารันทูล่าโดยการทำลายที่อยู่ของมัน และขายเป็นสัตว์เลี้ยง โชคยังดีพวกที่อยู่ในอเมซอน ทุกหลักฐานบ่งชี้ว่าประชากรทารันทูล่ากำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โลมาน้ำจืด ดินแดนอเมริกาใต้กว่า 40% นั้น แต่ละปีสายน้ำจากอเมซอนจะเอ่อล้นเปลี่ยนผืนป่าที่ราบเป็นดินแดนที่น้ำท่วมขัง โลมาแม่น้ำอเมซอน หรือที่เรียกว่าโลมาโบโต คือโลมาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นปริศนาของสรรพสัตว์ แม้เรายังไม่ทราบเรื่องราวเจ้าโลมาสุดพิลึกมากนัก แต่มันคือผู้เชี่ยวชาญแห่งลุ่มน้ำอเมซอน โบโตจะใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่ในน่านน้ำขุ่นและน้ำสายย่อยของแม่น้ำ ทำให้มันต้องปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ให้มากที่สุด ครีบที่ยืดยาวและกระโดงที่สั้นของโบโต ทำให้มันมีความคล่องตัวแม้ในเขตน้ำตื้น กระดูกสันหลังคอที่ยืดหยุ่น ทำให้เจ้าโลมาน้ำจืดหันหัวไปมาได้อิสระ180 องศา และมันยังปรับตัวให้เคลื่อนที่หลบเลี่ยงพื้นที่ซับซ้อนและอุปสรรคได้โดยง่าย จากการที่สะบัดหัวไปมา เป็นการที่เจ้าโบโต้เปิดใช้ระบบการใช้เสียงสะท้อนหาตำแหน่งเพื่อนำทางและค้นหาตำแหน่งของเหยื่ออย่างแม่นยำด้วยดวงตาที่เล็กทำให้โลมาโบโต้มีมุมมองที่ไม่กว้างมากนัก แต่การล่าปลาเต่าและกุ้งในน่านน้ำขุ่นและมืดมิดของอเมซอนเจ้าโลมาโบโต้นี้เองไม่ต้องพึ่งพาการมองเห็นเลย ปุ่มโหนกบนหัวของมัน ช่วยให้มันกะระยะโซน่าและปากที่ยื่นออกมานั้นช่วยให้โลมาสามารถกระชากเหยื่อออกจากที่ซ่อนในโพรงไม้หรือพุ่มไม้หนาๆใต้น้ำได้ อย่างไรก็ตามการปรับตัวที่ทรงประสิทธิภาพนี้ต้องแลกด้วยบางสิ่ง ความเร็วนั่นเอง โลมาน้ำจืดเชื่องช้ากว่าบรรดาญาติของมันในท้องทะเล แต่ความเชื่องช้าไม่ใช่อุปสรรคของมันเพราะว่าในอเมซอนนั้น ไม่มีอะไรล่ามันเลย ไม่มีอะไรล่ามัน ยกเว้นมนุษย์ ตามธรรมเนียมชนเผ่าอเมซอนจะปกป้องโบโต เขาเชื่อว่ามันคือร่างจำแลง ที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ปัจจุบันอุตสาหกรรมและการประมงคุกคามที่อยู่ของโบโต และแหล่งอาหารที่มันต้องพึ่งพาเพื่อเอาตัวรอด อากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นปัญหา ซึ่งทำให้ปลาชนิดใหม่หลุดเข้ามา และทำให้ปรากฏการณ์น้ำท่วมในอเมซอนเปลี่ยนไป จากการที่มันอยู่ได้แค่ในน้ำจืด โลมาแม่น้ำอเมซอนไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว เมื่อเรายังไม่ทราบประชากรของเจ้าสัตว์พิลึกพวกนี้ หนทางเดียวที่จะปกป้องมันได้ก็คือการอนุรักษ์ระบบนิเวศอันล้ำค่าของน่านน้ำอเมซอน เป็นที่เชื่อกันว่าเขตป่าฝนเป็นที่อยู่ของสัตว์และพืชกว่าครึ่งของที่มีอยู่ทั้งหมดทั่วโลก และยังมีอีกมากที่ยังรอให้เราค้นพบ ในดินแดนอเมซอน เราได้เห็นอนาคอนดา สล็อต เคแมน ทารันทูล่า และโลมาโบโต อิทธิพลของป่าอเมซอนนั้นยิ่งใหญ่กว่าขนาดพื้นที่ของมัน มันคือปอดของโลกเรา ซึ่งผลิตออกซิเจนให้โลกคิดเป็น 20% และสกัดกั้นก๊าซเรือนกระจกออกจากชั้นบรรยากาศ แต่จากการที่มีการทำลายป่าที่เกิดขึ้นในรอบ 50 ปี ป่าอันยิ่งใหญ่ของอเมซอนอาจจะถูกลบหายไป การอนุรักษ์ได้มีบทบาทในการลดปริมาณการทำลายป่าลง แต่ป่าอเมซอนยังคงร่อแร่ ตอนนี้โลกต้องการปอดมากกว่าทุกครั้ง อเมซอนต้องการการพิทักษ์เพื่อให้มันคงอยู่และเพื่อมันได้เป็น ปอดให้โลกของเรา สัตว์แมลงกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม ใช้การล่องหนพรางตัวหลอกล่อ เสียงมันกังวานไปทุกแห่ง ทั้งพญาอินทรีทั้งคลื่นสมุทรซัดกระหน่ำ ทั้งสายฟ้าที่เกรี้ยวกราดทั้งจิ้งหรีดในพงไพร ความงดงามแห่งธรรมชาติ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเปราะบางระหว่างสรรพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ทุกสิ่งมารวมเป็น World of the Wild ป่าอเมซอน ขนาดรวม 5.5 ล้านตารางกิโลเมตร และครอบคลุมพื้นที่ 9 ประเทศ นี่คือป่าฝนที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่ง สรรพชีวิตที่นี่ส่วนมากยังไม่เป็นที่รู้จักในวิทยาศาสตร์ รายการนี้จะเปิดเผยเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นในอเมซอน ทั้งอนาคอนดาตัวยักษ์ ทั้งตัวสล็อตผู้เฉื่อยชา ทั้งเคแมนผู้เยือกเย็น ทั้งแมงมุมทารันทูล่า และโลมาแม่น้ำอเมซอนอันลึกลับ ป่าฝนอเมซอนอนาคอนดา ในดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนาน ไม่มีอะไรสะกดจินตนาการมนุษย์ได้เท่ากับอนาคอนดาอีกแล้ว มันครอบครองดินแดนที่ชื้นแฉะจากบึง หนอง และสายน้ำซึ่งก่อตัวเป็นป่าชายเลนอเมซอน อนาคอนดาทั้งหมดมี 5 สายพันธุ์ และหนึ่งในนั้นถูกจัดเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้ขณะที่พหึมาของอนาคอนดาเขียว จะทำให้มันครอบครองพื้นที่ป่า แต่สิ่งที่เด่นชัดคืองูอนาคอนดาทุกตัวปรับตัวให้เข้ากับสายน้ำในเขตป่าฝนได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อการเคลื่อนที่บนพื้นดินทำได้ยาก งูอนาคอนดาเลือกใช้งานน้ำที่ขุ่นมัวเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนที่ และไร้อุปสรรคในการเปิดฉากล่าเหยื่อ การที่มันอยู่ใต้น้ำได้กว่า 10 นาที มันคือผู้ชำนาญการล่า ปลาเต่าและเคแมนซึ่งอาศัยในน่านน้ำอเมซอนอันอุดมสมบูรณ์ แต่มันมีมากกว่านั้น ระบบนิเวศของผืนป่า อาศัยทางน้ำสายยาว ที่นี่เองมันทำให้อนาคอนดาครอบครองอาณาเขต ด้วยสายตาและจมูกที่ได้ระดับทำให้มันซ่อนตัวได้เกือบจะมิดชิดอยู่ใต้ผืนน้ำเฝ้ารอให้เหยื่อบนบกก้าวลงมาอนาคอนดาจะกินทุกอย่างที่มันกลืนได้ สำหรับงูขนาดยักษ์แล้วมีสัตว์เพียงน้อยชนิดที่จะปลอดภัย เช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานอนาคอนดาเป็นสัตว์เลือดเย็น มันกักความร้อนจากสิ่งรอบตัว ป่าฝนอเมซอนมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสวรรค์ของงูยักษ์ ใต้ดงป่าที่มืดทึบของอเมซอน ช่วงกลางวันไม่ยาวนัก เจ้าอนาคอนดาปรับตัวให้ล่าได้โดยไม่ต้องพึ่งแสง อวัยวะสัมผัสพิเศษที่ริมฝีปากมันคอยตรวจจับความร้อน ลิ้นที่สะบัดไปมาคือการรับสารเคมีจากอากาศ และผิวหนังของมันจะคอยฟังเสียงและแรงสั่นสะเทือนทั้งบนบกและในน้ำ